ของเรา จะลอยได้ไหม
ที่เป็นด้านอย่างนี้กันนะคะทุกคน อุ้ย ลอยกระทงกันแล้วเขาเชิญน้องแก้วออกมารำวง นี่กระทงนะคะ ขอลองก่อน We together at the คลอง <gasps> สำเร็จพระแม่คงคาภาษาอังกฤษก็คือ Hi Hi ขอต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่ Tump CK Channel นะคะเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะที่นักเรียนได้เรียนกันเมื่อชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วนะคะเด็กๆ ส่วนวันนี้นะคะทุกคนบอกเลยว่าใกล้ช่วงเทศกาลลอยกระทงแล้วนะคะ ใกล้ลอยกระทงแล้วใช่ไหม จริงๆแล้วเทศกาลลอยกระทงนะคะ จะตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ของทุกปีเลยนะคะ ซึ่งปีนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะเด็กๆ ก็คือ nineteenth of November ส่วนวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างอะล่ะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆ เตรียมอุปกรณ์การเรียนของตัวเองให้เรียบร้อยและพร้อมที่จะเรียนกันในวันนี้ การเรียนในวันนี้ก็ไม่ได้เครียดเลยนะคะ บอกเลยว่าสบายๆ วันนี้จะมีการทำกระทงด้วยนะคะเด็กๆ จะพูดถึงการทำกระทงแล้วก็จะมีเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับลอยกระทงด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เนี่ยเราจะทำอะไรกันบ้างนะคะทุกคน
Hi.
เอาละฮะทุกคนวันนี้เราจะพูดถึงเป็นสองส่วนนะฮะเด็กๆ อันดับแรกนะฮะเด็กๆเราก็จะพูดถึงเพลงในวันลอยกระทงนะฮะส่วนอันดับที่สองก็จะพูดถึงกระทง จะเป็นการทำกระทงนะฮะเด็กๆ แล้วก็จะมีคำศัพท์เกี่ยวกับว่าอุปกรณ์ต่างๆ หรือสิ่งที่ใช้ในการทำกระทงเนี่ยเขามีอะไรกันบ้างนะฮะเด็กๆ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูเรื่องเพลงกันก่อนเลยนะฮะเด็กๆทีนี้ในส่วนของเพลงนะฮะเด็กๆ
Hi.
เพลงแล้วก็จะมีอยู่สองเวอร์ชันเดี๋ยวจะร้องให้ฟังแบบคร่าวๆ เชื่อว่าเด็กๆเนี่ยเคยฟังแล้วเดี๋ยวเชื่อขอดูเนื้อตรงนี้นะฮะเด็กๆ เดี๋ยวใครลองได้ลองมาลองด้วยกันอ่ะชื่อเพลงของเราก็คือลอยกระทงที่เป็นเวอร์ชันภาษาไทยอ่ะเด็กๆเดี๋ยวลองฟังดูกันนะ ก็คือเพลงเขาเนี่ยร้องว่าวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำตะนองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว เขาเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ แล้วก็จะซ้ำอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ถือว่าจบเพลง นี่เป็นเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันของภาษาไทยนะฮะเด็กๆ โอเคนะฮะเด็กๆ ตอนนี้เราจะมาพูดถึงลอยกระทง Song English Version เป็นเพลงลอยกระทงที่เป็นภาษาอังกฤษที่เชื่อขอดูไปด้วยนะฮะเด็กๆ ก่อนอื่นจะอ่านให้ฟังก่อน แล้วเดี๋ยวเด็กๆ เดี๋ยวเรามาร้องตามพร้อมกันทีละท่อนก็ได้ โอเค เขาบอกว่า November full moon shine ลอยกระทง ลอยกระทง and the water's high in the river and in the คลอง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทง is here and everybody's full of cheer. We together at the คลอง each one with his กระทง As we push away we play we can see a better day. นี่คือเนื้อเพลงนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาฝึกร้องเพลง เด็กๆทุกคนนะได้เห็นใบงานไปแล้ว ใบงานมีเกี่ยวกับเรื่องเพลงลอยกระทงถูกไหมอ่ะ ทีนี้เรามาฝึกร้องเพลงกันก่อนเพื่อจะร้องให้ดูหนึ่งรอบเดี๋ยว ต่อไปเดี๋ยวเราร้องด้วยกันโอเคเอามาฝึกร้องเพลง เดี๋ยวเธอให้จังหวะตัวเองก่อน teacher ก็ไม่มั่นใจ teacher ก็เสียงไม่ได้ดีนะฮะเด็กๆก็ขออภัยด้วยหากเสียงไม่ได้ดีเหมือนนักเรียนบางคนที่แบบร้องเพลงแบบเก่งมาก อันนี้ก็ขอแบบคร่าวๆนะฮะเด็กๆอ่ะมาดูกันนะฮะเด็กๆ November full moon shine ลอยกระทง ลอยกระทง and the water's high in the river and in the คลอง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทง is here and everybody's full of cheer. We together at the คลอง each one with his กระทง As we push away we play we can see a better day. แล้วมันก็จะซ้ำแบบนี้อีกหนึ่งรอบอ่ะ เด็กๆลองมาร้องตามกันก่อน จุดประสงค์ในการเรียนภาษาอังกฤษวันนี้คือ เพื่อให้เด็กๆฝึกร้องเพลงลอยกระทงซองให้ได้เอามา ไม่ได้ไม่เป็นไรนะฮะเด็กๆเอามาลองตาม teacher เดี๋ยว teacher ร้องแล้วเด็กร้องตามไปนะ เตรียมตัว one two three November full moon shine ลอยกระทง ลอยกระทง and the water's high in the river and in the คลอง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทง is here and everybody full of cheer. We together at the คลอง each one with his กระทง As we push away we play we can see a better day.
เก่งมาก ๆ เลยนะฮะ เด็กๆ นี่ก็คือเพลงลอยกระทงในเวอร์ชันเป็น English version ในเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะฮะ ระหว่างที่นักเรียนร้องเนี่ย teacher ก็จะขึ้นความหมายให้อยู่แล้ว ความหมายของเพลงนี้ว่าเขาร้องประมาณไหนนะฮะเด็กๆ จริง ๆ เทศกาลเนี่ยถ้าเด็กอยู่ที่โรงเรียนนะฮะเราก็จะได้มีการทำกระทงถูกไหมแต่วันนี้ไม่เป็นไรเด็กๆก็ทำอยู่ที่บ้านนะฮะหรือใครมีวิธีทำกระทงของตัวเองอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรก่อนอื่นเลยเรามาขอเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับลอยกระทงกันเลยนะฮะเด็กๆคำแรกเลยนะ
Hi.
full moon full moon full moon นี่ก็คือพระจันทร์เต็มดวงนะฮะเด็กๆ ก็คือในวันที่ สิบห้า ค่ำพระจันทร์มันก็เต็มดวงใช่ไหมพระจันทร์เต็มดวงภาษาอังกฤษก็คือ full moon ทีนี้วันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ภาษาอังกฤษก็คือ full moon day of the twelfth lunar month full moon day of the twelfth lunar month full moon day of the twelfth lunar month ก็คือวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง นั่นเองนะฮะเด็กๆ ทีนี้ทำไมเราต้องทำกระทง สมมติว่านี่คือกระทงของ teacher เป็นการขอขมาพระแม่คงคาถูกไหม เพราะว่าเราเนี่ยมีการใช้น้ำในปีหนึ่งๆเรามีการใช้น้ำใช้ทำนั่นทำนี่ต่างๆ เราก็ต้องมีการขอขมาในวันลอยกระทงถูกไหมพระแม่คงคาภาษาอังกฤษก็คือ Goddess of water Goddess of water ทีนี้กระทงสมมติว่าเนี่ยกระทงอ่ะเดี๋ยว teacher ขึ้นรูปให้ กระทงภาษาอังกฤษก็คือ banana leaves vessel banana leaves vessel มีอะไรอีกในกระทงต้องมีอะไร ที่มันอยู่รอบกระทงเลยเด็กๆเห็นไหมอยู่รอบกระทงเลยคืออะไรสิ่งที่มันอยู่รอบกระทงเราเรียกว่าใบตอง ทีนี้ใบตองภาษาอังกฤษคือ banana leaf banana leaf บนกระทงก็จะมีอะไรอีกที่เป็นสิ่งสวยงามประดับอยู่ ดอกไม้ถูกไหมดอกไม้ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า flower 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 ดอกไม้นั่นเอง แล้วบนกระทงยังมีอะไรอีกเด็กๆ เด็กๆลองนึกซิ ทีนี้สิ่งที่มันอยู่บนกระทงอีกนอกจากใบตองและดอกไม้เนี่ย ก็คือนี่ไงฮะเด็กๆชาดามนี่เห็นไหม อันนี้เรียกว่าอะไรฮะเด็กๆ อันนี้เรียกว่าเทียนถูกไหม เทียนภาษาอังกฤษก็คือ candle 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 เราจะต้องมีเทียนใช่ไหมฮะที่อยู่บนกระทง และมีอีกอย่างหนึ่งที่อยู่บนกระทง นี่ไงฮะเด็กๆ เขาเรียกว่าธูปธูปภาษาอังกฤษเราเรียกว่า joss stick joss stick joss stick การเอากระทงเนี่ยไปลอยบนแม่น้ำไปลอยคำว่าลอย ภาษาอังกฤษก็คือ float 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 ในงานวันลอยกระทงเนี่ยเขาจะมีจุดดอกไม้ไฟหรือจุดพลุนะฮะเด็กๆ เพื่อความสวยงามของงานวันลอยกระทงนั้นหรือความอลังการนั่นเองนะฮะคำว่าดอกไม้ไฟหรือพลุภาษาอังกฤษก็คือ firework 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 หรือบางที่จะมีการจุดประทัดใช่ไหมฮะเด็กๆ ประทัดของเราก็คือ firecracker firecrackers firecrackers และช่วงนี้ก็เป็นคำศัพท์คร่าวๆเกี่ยวกับวันลอยกระทงนะฮะเด็กๆ ใครที่ยังจำคำศัพท์ไม่ได้นะฮะเด็กๆ ย้อนกลับไปดูเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ศึกษาคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับวันลอยกระทงได้เลยนะฮะเด็กๆ และส่วนต่อไปของการเรียนในวันนี้จะเป็นการทำกระทงนะฮะเด็กๆ Hi. เอานะฮะเด็กๆ ตอนนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนของการทำกระทงนะฮะ เดี๋ยวนี้ที่เชอจะทำกระทงโดยขนมปังนะฮะเด็กๆ เราจะใช้ bread bread นี่ไงฮะ bread เราจะใช้ bread ในการทำที่เชอใช้นี่เลยนะฮะ ไข่ขาว จริงๆ มันต้องมีแต่ไข่ขาวแหละ ที่เชอนี่เหลือไข่แค่ฟองเดียวก็เลยแยกได้แค่นี้นะฮะ เราจะใช้ไข่ขาวในการเชื่อมขนมปัง แล้วก็จะมีเทียน มีธูปนะฮะเด็กๆ จริงๆ เด็กๆอยู่บ้านห้ามทำเองคนเดียวนะฮะ ถ้าเด็กจะทำตามต้องมีผู้ปกครองคอยให้คำแนะนำเท่านั้นนะฮะเด็กๆ ที่เชอร์ทำกระทงขนมปังเนี่ยนะฮะ เพราะว่าเป็นการ protect environment เขาเรียกว่าอะไร เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะฮะเด็กๆ กระทงที่ทำจากขนมปังนี่นะฮะ มันก็จะเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะฮะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะใช้ฐานขนมปังแบบนี้นะฮะเด็กๆ ทีนี้เมื่อเราได้ฐานแล้วใช่ไหมฮะเด็กๆ เราก็จะทาด้วยไข่ขาวเลยนะฮะเด็กๆ ไข่ขาวเนี่ยจะเป็นการเชื่อมระหว่างขนมปังนะฮะเด็กๆ เอาไข่ขาวทา แล้วไข่ขาวเนี่ยมันจะประสานขนมปังเข้าด้วยกันนะฮะเด็กๆ โปะแบบนี้เลย ประกบไปเลยให้เป็นฐานของกระทงของเรานะฮะเด็กๆ ทีนี้เราจะมาทำดอกไม้กัน ดอกไม้เนี่ยเราจะทำจากขนมปังที่เป็นด้านอย่างนี้กันนะฮะทุกคน อุ้ย ก่อนอื่นเลยเราก็ตัดขนมปังให้เป็นสามเหลี่ยม แล้วก็ตัดขนมปังออกให้ได้แบบนี้ ทีนี้เมื่อเราได้แล้วใช่ไหมฮะ เราก็จะทำตัวนี้ให้เป็นดอกไม้แบบนี้ นี่ ให้มันเป็นดอกไม้แบบนี้ นี่นะคะเด็กๆ เห็นไหม ทำให้มันเป็นดอกไม้แบบนี้ แล้วก็จะวางอยู่รอบๆฐานของเรานะคะเด็กๆ แล้วเอาไข่ขาวนี่มาทา ไข่ขาวนี่ก็เปรียบเสมือนกาวนะคะเด็กๆ ทาทาทาไปเลย อ่า ทาปุ๊บแล้วก็ปล่อยให้เขาแห้ง แล้วก็ทำแบบนี้เรื่อยๆนะคะเด็กๆจนครบ เด็กๆสามารถทำเองได้นะคะ แต่ว่าต้องมีผู้ปกครองเนี่ยอยู่ด้วย เพราะว่ามันมีอุปกรณ์ที่มันค่อนข้างที่จะแบบอันตรายนะคะเด็กๆ ระวังอย่าให้ขนมปังมันขาดนะ ถ้าขนมปังฉีกขาดแล้วก็มันจะไม่เป็นดอกเป็นกลีบนะคะเด็กๆเนี่ยตอนนี้เราก็จะได้กลีบกระทงแล้วเห็นไหม ได้กลีบกระทงมาแล้ว ทีนี้เราจะทำฐานของเราให้มันมั่นคงนะฮะเด็กๆ เราก็ต้องเพิ่มเข้าไปอีก เพิ่มจำนวนของชิ้นขนมปังเข้าไปอีก ตอนนี้เราได้ฐานของกระทงแล้วเรียบร้อย นี่คือฐานของกระทงของเรานะฮะเด็กๆ ดูสิ ใช้ขนมปังทั้งหมดสี่แผ่น ทีนี้เราจะต้องประสานตัวนี้นะฮะเด็กๆ ให้ติดกับตรงนี้ เรามาเริ่มเลยรอดหรือไม่รอดมาดูกัน ตอนนี้เป็นทรงกระทงแล้ว นี่นะฮะเด็กๆ ตอนนี้ได้กระทงแล้ว เป็นแบบนี้เลย และเดี๋ยวเราจะรอให้แห้ง โดยที่จะเอาไปเข้าหม้ออบ นี่นะฮะเด็กๆ เราก็เอาหม้อลมร้อนของเราเนี่ยมาเพื่อที่จะใส่กระทงเข้าไปแล้วนะฮะเด็กๆ เด็กๆห้ามทำเองคนเดียวนะฮะ ถ้าเกิดอยากทำตามต้องมีผู้ปกครองคอยให้คำแนะนำใช้อุณหภูมิแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ สิบนาที เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีตอนที่มันเสร็จนะฮะนักเรียน
ตอนนี้ก็เหมือนจะได้แล้วนะฮะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า นี่ สีสวยไหมล่ะ กระทงของเรานะฮะ
ว้าว
กระทงขนมปัง เราจะตั้งชื่อมันว่า bread กระทง bread กระทง
ฮึบ โอ้ my god สวยมาก
โอ้ my god สวยมาก very beautiful
ทีนี้เราจะทำกระทงให้สมบูรณ์นะฮะ โดยเราจะใช้ joss stick แล้วก็ candle ปักลงไปเลย ตรงนี้ ปุ๊บ <gasps> สำเร็จนะฮะเด็กๆ กระทงของเราสำเร็จแล้ว นี่กระทงนะคะ ขอลองก่อน November full moon shine ลอยกระทง ลอยกระทง and the water's high in the river and in the คลองลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทง is here and everybody full of cheer we together at the คลอง each one with his กระทง as we push away we play we can see a better day.
นี่นะฮะเด็กๆ มาดูว่ากระทงของเราจะลอยได้ไหม อ่า ก็พอลอยได้นะฮะนักเรียน กระทงของเราก็ลอยได้นะฮะ แล้วก็สามารถเป็นอาหารให้กับปลานะฮะเด็กๆ แล้วก็ไม่ทำลาย เขาเรียกว่าอะไร ไม่ทำลายธรรมชาติด้วยนะฮะเด็ก
เป็นการทำกระทงที่แบบทรหดแล้วก็แบบคือมันยากมากนะคะเด็กๆเป็นการทำงานฝีมือที่แบบค่อนข้างยากมากนะคะเด็กๆสำหรับเพลงลอยกระทงเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะคะให้เด็กๆเนี่ยเอาเนื้อเพลงนี่เขียนลงไปในแบบฝึกหัดนะคะเด็กๆเดี๋ยว teacher ขึ้นให้ตรงนี้ นี่เวลา teacher ขึ้นเนื้อเพลงให้แล้วเด็กๆก็สามารถกดหยุดแล้วก็สามารถลอกเนื้อเพลงลงไปในใบงานลอยกระทง English version ได้เลยโอเค แล้วเด็กๆก็อย่าลืมวาดรูปกระทงหรือใครที่จะค้นหารูปภาพจาก Google ก็สามารถหารูปกระทงมาได้ ใช้รูปกระทงที่แบบนักเรียนอยากได้รูปกระทงแบบไหน หรือนักเรียนชอบกระทงที่เป็นแบบไหนนักเรียนก็ลองเอามาดูนะคะเด็กๆนี่เป็นการเรียนโดยการปฏิบัติไปด้วยแล้วก็ได้ความรู้ภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะเด็กๆสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์คลิปนี้เลยนะฮะคนที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่องนี้ก็กด subscribe ช่องนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกริ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปหน้าด้วยนะฮะเดี๋ยวมาติดตามกันว่าคลิปหน้านี้เราจะมีเรียนอะไร teacher อยากให้เด็กๆได้ความรู้ไม่ว่ามากว่าน้อย teacher ก็จะตั้งใจทำให้เด็กๆทุกคนเนี่ยได้ความรู้อย่างเต็มที่เลยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะเด็กๆบาย